สวัสดีครับวันนี้เราพบกับเพจนิสสันป้ายแดงโปรแรง by ตั๋นนะครับวันนี้เราอยู่ที่โชว์รูมนะครับอยู่ที่สยามนิสสันทวีทรัพย์สาขาตลาดไทวันนี้เราจะมาส่งมอบเจ้าตัว Almera ยอดอีโคคาร์เครื่อง 1,000 เทอร์โบนะฮะ รถที่ขายดีที่สุดในปัจจุบันนี้แล้วนะครับสำหรับรุ่นนี้จะเป็นรุ่น V นะครับราคาอยู่ที่ 599,000 บาทสำหรับโปรของลูกค้าท่านนี้อยู่ที่ 299 นะครับ 299 นี้คือลูกค้าจะได้เป็นล้อแม็กนะครับเดิมๆล้อแม็กเนี่ยเราจะทำปัดเงาให้ลูกค้าเพื่อความดุดันและความสวยงามเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ เรานะแล้วก็มีด้านในที่เป็นเบาะหนังให้ลูกค้าด้วยนะครับ เบาะหนังลูกค้าท่านนี้เลือกเป็นสีโทนดำล้วนนะครับดำตัวนี้ก็จะรักษาง่ายทำความสะอาดง่ายนะครับสำหรับรุ่นนี้เราจะติดฟิล์มเป็นแบบของ Ultimate Ceramic ให้นะครับนะเป็นฟิล์มเซรามิกนะครับ สำหรับโปรที่เราทำอยู่ทุกวันนี้นะฮะจะมีโปร 399 399 นั้นจะมีชุดแต่งมีล้อแม็ก 15 แต่งซิ่งให้นะครับแต่ลูกค้าท่านนี้เลือกที่โปรดาวถูก 299 จะได้เป็นล้อแม็กปัดเงาพร้อมเบาะหนังนะครับมาดูรถรอบคันกันก่อนเลยนะครับสำหรับ Almera V Turbo นะครับ ด้านท้ายจะเป็นไฟแบบบูมเมอแรงไฟท้ายแบบ LED นะครับมีกล้องรอบคันให้สำหรับตัวนิสสัน Almera รุ่น V นะครับ ห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายนะครับจุได้ 432 ลิตรนะครับ จะรุ่นนี้จะไม่มี ตัวยางอะไหล่ให้นะครับแต่จะมีตัว เติมลมแบบฉุกเฉินให้นะครับสำหรับรุ่นใหม่ๆก็จะเป็นแบบนี้ทั้งหมดแล้วนะครับ เชิญชมนะครับ สำหรับ กุญแจนะครับของเราจะเป็นแบบ keyless entry นะครับกุญแจ immobilizer นะครับ เราไม่ต้องเอากุญแจออกจากกระเป๋าก็ได้นะครับจะมีตัวเปิดปิดที่ประตูนะครับ ปิดประตู เปิดประตูได้เลยนะครับอันนี้นะครับขึ้นรถก็กดปุ่มสตาร์ทได้เลยนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจอยากได้เป็นเจ้าของ All New Nissan Almera นะครับสำหรับโปรที่เรามีอยู่แม้กระทั่ง 19,000 29,000 39,000 แล้วแต่ลูกค้าท่านใดจะเลือกนะครับสำหรับโปร 39,000 ก็มีชุดแต่งให้มีล้อแม็ก 15 แต่งซิ่งให้นะครับลูกค้าท่านใดสนใจก็ inbox เข้ามาถามได้เลยนะครับลูกค้าอาชีพแบบนี้ใช้เอกสารอะไร ลูกค้าพนักงานเงินเดือน อาชีพอิสระพ่อค้าแม่ค้า อยากได้แคมเปญแบบไหนทักเข้ามาถามได้ครับ เรายินดีให้คำปรึกษาและบริการจัดไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถให้ลูกค้าถึงบ้านนะครับ ขอบคุณครับผม